หมายความว่ายังไง ที่พ่อเขาไม่ได้จมน้ำตายเอง
ก็มีคนกดพ่อตัวจมน้ำตายไง
ใคร ใคร บอกมา ใคร ใครมันฆ่าพ่อฉัน ใครเป็นคนกดพ่อฉันจมน้ำตาย ใครบอกมา
ไม่รู้อ่ะเขามองเห็นไม่ถนัด
ท่านครับ
หืม
ที่บ้านหลังนี้มีเด็กผมจุกด้วยครับ
คุณเห็นเด็กคนนั้นด้วยเหรอ
ก็ตะกี้นี้ที่ยืนคุยกับท่านนะครับ ทำไมครับ
ก็ปกติเด็กคนนี้เขาจะอยู่ตามภาษาของเขา เขาจะไม่ยอมออกมาพบใครนอกจากคนพิเศษจริงๆถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องเป็นคนพิเศษสิเด็กเขาถึงได้ออกมาให้คุณเห็นไง
ผมเนี่ยนะครับ เป็นคนพิเศษ
ใช่ เด็กก็ถึงมาพบคุณไง
อยู่กันที่นี่เอง
อ้าวอะไรยะ
ผมเดินหาซะทั่วเลยนะครับ
เลย
ว่าไงนะ ตัวเองมองไม่เห็น แล้วรู้ได้ยังไงว่าพ่อเขาถูกจับกดน้ำตาย
เขาเห็นเงามืดคนอีกคนหนึ่งกำลังจับพ่อตัวเองกดลงไปในสระ
มองไม่เห็นหน้า แล้วรู้หรือเปล่าว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายแต่เขาไม่เห็นหน้า
โอ๊ย อยากจะบ้าตาย
คืนนั้นมันมืดมากแล้วฌานเขาก็กำลังอ่อนเขาเลยไม่รู้ว่าเป็นใครไว้เขาสามารถสะสมบารมีได้แก่กล้าพอเขาอาจจะล่วงรู้บอกตัวเองได้
วันหนึ่ง วันไหน วันนี้ พรุ่งนี้
เขาก็บอกตัวเองไม่ได้ว่าเมื่อไหร่
บอกอย่างนี้อย่ามาบอกกันเลยดีกว่า
แต่เขาบอกตัวเองได้อย่างหนึ่งนะเขาได้กลิ่นอายอันตรายจากตัวเองมีคนไม่หวังดีกับตัวเอง
ใคร ใครไม่หวังดีกับฉัน
เขาบอกตัวเองได้แค่ว่าตัวเองต้องระวังผู้ชายสามคนไว้ให้ดีนะเขาบอกตัวเองได้แค่นี้แหละไปนะ
ฉันคิดว่าไอ้พวกลูกชายสามคนมันตัดสินใจฟ้องฉันแน่นอนแล้ว
นี่เขาส่งทนายมาเจรจากับท่านแล้วเหรอครับ
อ๋อเปล่าไอ้สามมันบินตรงจากอเมริกามันเพิ่งกลับไปเมื่อตะกี้นี่
โอ้ยนึกว่าอยากมาเยี่ยมที่นี่ได้ไงวะ
ต้องใช่คนนั้นแน่ๆเลย
ไอ้วัด แกเคยเจอด้วยเหรอ
คือเมื่อกี้นี้เราเดินสวนกันนะครับ แต่ เขาคง ไม่เห็นผมหรอกครับ เอ่อ ใช่คนที่ใส่หมวกไหมฮะ
นั่นแหละไอ้จักรินลูกชายคนที่สามของฉัน ที่ฉันรักและไว้ใจมันมากที่สุดแต่แล้วมันทำให้ฉันช้ำใจมากที่สุด ฉันไม่เป็นไร
ท่านพักเยอะๆนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ
ขอบใจ ขอบใจนะ
เป็นเธอได้ไหม ที่มีหัวใจให้กัน ที่จะไม่ลวงหลอก